อันนี้คือทางแยกกลาโหมนะฮะถนนกลาโหม
ขับต่อไปบนถนนสระบุรีหล่มสักอีกเก้ากิโลเมตร
ท่าพลนะตรงนี้ก็เรียกว่าท่าพล เทศบาลตำบลท่าพลครับนี่อยู่ในเพชรบูรณ์ครับท่านผู้ชม ตัวเมืองเพชรบูรณ์ยังไม่ถึง ตลาดโต้รุ่ง ใช่ไหมหรือว่างาน
ไม่ใช่เราเคยแวะถ่ายแล้วเหรอตลาดเนี้ย
เออไม่ใช่ตลาดโต้รุ่ง
ค่ะ
โต้รุ่ง เรื่องขายทุกวัน
นั่นแหละเราถ่ายแล้ว
ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
ที่ท่าพลน่ะนะ
อืมตลาด
แต่ว่ามันช่วงเย็นหรือช่วงเช้าอะไร
ช่วงเย็นนี่แหละขากลับ
เออนึกออกแล้วถ่ายแล้ว สิบหกกิโลครับเพชรบูรณ์ เดี๋ยวเราขับรถเข้าตัวเมืองเลย วัดดัง วัดเทพสโมสร
ตลาดนั่นนะ
ไม่ใช่ร้านของฝาก ร้านของฝาก เป็นอะไรเป็นเป็นส้มมะขาม
ไม่รู้
ส่วนมากเป็นส้มมะขามมะขามหวานเพชรบูรณ์ มีอย่างอื่นแจ้งหน่อยๆอ่าแปดสิบบาทแปดสิบบาท โลละแปดสิบบาท ชื่อ โดยด่านตรวจคนเข้าเมืองเพชรบูรณ์ ถนนหมายเลขสองหนึ่งนะครับเลี้ยวขวาชำอีหลี บ้านวังทองบ้านดงเจริญเลี้ยวซ้ายเข้าไปครับ ตอนนี้เริ่มมืดแล้วท่านผู้ชม เริ่มมืดแล้ว โอ้นี่ปรับแสงนะ ปรับแสงให้นะเดี๋ยวมันรู้ปรับได้นานแค่ไหน จากท่าพลจากเทศบาลท่าพล สี่แยกกลาโหมมา สิบหกกิโลเข้าตัวเมืองเพชรบูรณ์ อ่าปรับมืดกลับเหมือนเดิมครับ <laughs> นึกว่ามันจะปรับแสงให้ตลอดเวลา โอ้วันนั้นเรามาตอนไหนอะตอนเช้าตอนเย็นอะเราได้ถ่ายไหมวันนั้นที่มา
ถ่าย
บนเขาอะนะ
เขาไหน ไม่ได้ถ่ายตรงนั้นน่ะ
ถ่ายของเคแล้ววกมาทางนี้หรอ จำที่เขาคอเออที่ อะไรเนาะ ที่ของลมจักอะใช่ไหม ปั๊มพีทีอยู่ขวามือท่านผู้ชมชอรุ่งเรืองค้าไม้ มีบ้านน้องดาวอยู่ เนี่ย อีกกี่หลัง หนึ่งสอง
สามหลัง
สามสี่หลังกับโครงแต่ว่านั่นแหละ เล็กๆ นี่ อันนี้อะไรอ่ะ เทศบาลตำบลนาหั่ง
นางงั่ว
อ๋อนาวัวโอ้ภาษาครู ว้าโอ้กูอีกแล้วลงยูลงยูทูบขอโทษครับขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจครับ
ดัง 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 ดังซะด้วยนะ
เทศบาลตำบลนาวัว <laughs>